ปิดใช่ไหม
อ่าแล้วผมก็ชักมาผมก็แทงเข้าไป
อ่าเราก็แทงสวนมาปึ๊บ
ใช่ก็คนละทีแต่จังหวะนั้นน่ะเหล็กเอสหลุดมือแทงผมเข้าตรงนี้
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะ กดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ใช่มาล้อมผมเลยล้อมผมเลยถามว่าอาจารย์ทำไมทำแบบนี้ผมก็บอกผมก็ยืนเถียงว่าผมทำอะไรอ่ะแล้วดูมันทำกับผมดิผมก็ยืนเถียงมันความรู้สึกอ่ะถ้าตอนนั้นนะถ้าเกิดผมแบบว่ามีอาการแบบหนีสักนิดนึงนะผมน่าจะโดนลุมแทงเลยและเขาไม่รู้ว่าผมไม่มีเหล็กแล้ว
อืม
เขาคิดว่าเขาคิดว่าผมมีอยู่ผมก็แจงแจงแจงไปแต่พักหนึ่งเบิร์ดมันเห็นว่าสถานการณ์ผมไม่ดีมันก็เลยออกมาจากเจ้าหน้าที่ออกมาให้เจ้าหน้าที่พาผมเข้าไปในแดนด้วยพอเข้าไปในแดนปุ๊บผมมองผ่านไอ้บานเกตพวกเขาแบบชักเหล็กออกมาเก็บกันแต่ละคนโอ้โห
โอ้ย
ผมคิดไม่ใช่ถ้าเราถอยนิดเดียวในวันนั้นนะน่าจะเละแล้ว
น่าจะ
แล้วก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้เขาอ่ะมือเปล่าอ่ะไม่มีที่อยู่แล้วนครพนมแดนสามก็อยู่ไม่ได้แล้วแดนสองก็เป็นแดนวัยหนุ่มมีแต่พวกเพื่อนหน้าลายทั้งนั้นเลยทีนี้ก็เหลือแดนสุดท้ายคือแดนที่เอสอยู่ก็ต้องเข้าไปแดนนั้นเจ้าที่บอกว่าเจ้าที่ก็เรียกไปคุยบอกว่าอยู่กันอย่าสร้างปัญหานะอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ทีนี้ย้ายไปตีคู่กันอีกแล้วนะเป็นสองเรือนจำแล้วนะ
ใช่
ที่ตีคู่กันมาแล้วกลับมาตีคู่ที่นครพนมอีกรอบหนึ่งในรอบนี้
ใช่ ใช่ เอสก็มารับเหมือนเดิม
ครับ
ก็อยู่ด้วยกันอะไรกันก็กินข้าวด้วยกันจนเอสย้าย
ตอนนั้นนะคือเราอะสองคนนี่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่แบบว่าต้องเวียนเรือนจำไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่
จะให้ลงตัวอยู่ตัวไม่ได้เดี๋ยวสร้างอิทธิพลอีก
ใช่พอเอสย้ายไปสักพักหนึ่งผมผมก็ย้ายกลับมาสารคามเพื่อมารับคดีที่ต่อก็มาขังซอยขังอยู่ปีกับเก้าเดือน
โอ้โห
ผมไปถึงสารคามนะพอตอนตีห้าเขาจะมาเปิดขังผมกับคู่คดีเนี่ยสี่คนเพื่อไปอยู่แดนกักขังลงมาก่อนเขาเลยสี่คนเดินใส่ตวนแกล้ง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 ไปอยู่แดนกักขัง
อืม
แล้วถึงปล่อยพวกเนี้ยออกมาทำภารกิจแบบว่าในแดนในแดนใหญ่พอถึงเวลาพวกนี้จะเข้าห้องกันหมดแล้วเช็คยอดปิดยอดหมดแล้วพวกผมถึงจะกลับมาจากแดนกักขังเพื่อขึ้นมาขังซอยแต่พอเราลงมาก็จะมีเสียงแบบเสียงพ่นเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆแบบแห้มแห้ม
อืม อ่าเดี๋ยวแบบว่าด่า
เขย่าแต่เราก็ไม่ได้คิดมากอะไรคือว่าก็อยู่ไปในระหว่างนั้นน่ะผมก็ออกไปตัดสินคดี
ครับ
คดีที่เป็นจำเลยที่สามสู้คดีแพ้เฉยเลย
อืมคือตามสำนวนเราก็มันก็ถูกต้องแล้วนะ
ใช่ใช่
แต่กลับกลายว่าเราแพ้เฉยเลยเพราะอะไรฮะ
แพ้แพ้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันศาลตัดสินมาผมยังงงเลยเอ้าอะไรวะทำไมถึงแพ้ผมก็ให้การไปตามความจริงเนี่ยผมไม่ได้ไปแทงผมไม่ได้แทงเลยทั้งสี่คนเลยแพ้หมดเลย
ครับ สุดท้ายแล้วตัดสินมาเท่าไหร่ฮะคดีนี้
แปดปีสิบเดือนยี่สิบวัน
โอ้โห
คดีร่วมกันพยายามฆ่าโดยไตร่ตรอง
ผมเหนื่อยแทนเลยนะ กับคดีที่เหลืออีกสิบปี
ใช่
มาต่อไปอีกแปดปีกว่าโอ้โหเป็นไงความรู้สึกตอนนั้น
ใช่ ช็อตเลยแบบว่าความคิดแบบไม่กลับบ้านมาอีกแล้วโอ้ทำไมมันซวยแบบนี้สิ่งที่ไม่ได้ทำแล้วมันมาเหมือนมากระลมอะอะไรวะ
แล้วก็ตัดสินเท่ากันหมดเลย
ใช่
ทีนี้
จนผมอยู่มาแล้วก็อยู่ซอยทีนี้ก็มีจดหมายเอสเขียนมาหาผมผมว่าตอนเนี้ยเอสย้ายกลับไปขอนแก่นแล้วกลับมาครั้งเนี้ยเหมือนกับว่าคนที่เราเคยไปก่อเรื่องเอาไว้อะที่จะไปปล้นเขาไว้อะกลับมาครั้งนี้ขอนแก่นไม่เหมือนเดิมคือเขาจะปิด
อืม
เหมือนกับไปฮือไปฮือจะปิดเอสอะไรเงี้ยตอนนั้นเอสอยู่กับบางตายแล้วอยู่บนซอยผมก็เลยคิดมากและเราเป็นคนแบบต้นเรื่องหาเรื่องนี้มาให้เพื่อนจะโดนเนี่ยผมก็รู้สึกไม่ดีไม่ได้เว้ยยังไงเราก็ต้องดิ้นรนหาทางไปขอนแก่นให้ได้ประจวบว่าตอนนั้นนะโทษผมอะถ้าสองคดีรวมกันอะมันเลยสิบห้าปีอยู่ประมาณสิบแปด สิบเก้าปีแล้วแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ย้ายผม
ครับ ครับ
ขังซอยผมอยู่งั้นน่ะผมก็เลยเขียนเสนอขอขอคุยกับหัวหน้าหัวหน้าฝ่ายบอกว่าผมอยากย้ายเอาผมย้ายไปขอนแก่นหน่อยเพราะธรรมดาเรือนจำภาคอีสานน่ะถ้าโทษเลยสิบห้าต้องไปขอนแก่นถ้าเกิดเลยยี่สิบห้าต้องไปคลองไผ่มันจะมีอยู่แค่นี้แต่เขาไม่ยอมย้ายผมผมก็ไปขอเขาอ่ะก็เขียนเสนอเหมือนเดิมแบบว่านู่นนี่นั่นจะเขียนไปหาสิทธิมนุษยชนอะไรของผมก็เขียนไปของผมอ่ะเขาก็โอเคไม่ต้องเขียนหรอกเดี๋ยวไอ้นี่ให้ก็เลยได้ไปขอนแก่นพอไปถึงขอนแก่นนะผมก็ใส่เกงยีนใส่ตวนผมก็มัดเงื่อนตายเพราะผมรู้ว่าผมไปเนี่ยผมโดนแน่นอนแล้วก็เอารูปพ่อรูปแม่ไว้ตรงกระเป๋าซ้ายเนี่ยจะมีรูปที่เป็นแบบว่าใส่เลี่ยมไว้แบบสี่เหลี่ยมนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็คิดในใจว่าถ้าตายก็อย่างน้อยก็ยังอยู่กับพ่อกับแม่ผมก็เดินเข้าไปที่แดนปุ๊บผมย้ายกันไปสามคนย้ายกับกับพวกโทษสูงมีโทษยี่สิบห้าปีโทษยี่สิบสามปีส่วนผมอ่ะประมาณสิบเก้าปีผมก็งงในสองคนนั้นทำไมถอดตวนแล้วผมเดินไปจะไปถอดตวนเขาไม่ถอดให้ผมไม่ถอดจังหวะเจ้าหน้าที่ไม่อยู่พอดีผมก็เลยเดิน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 เข้ามาในแดนเลยเดินเข้ามาปุ๊บผมก็ไปเจอเพื่อนคนบ้านกรุงเทพอะเจอไอโยไอโยก็เดินมาหาผมเดินมากับบ้านกรุงเทพพวกชุดนนทบุรีว่าพวกน้ำท่วมที่ย้ายมาปีนั้นปีห้าสี่นะโยมมันก็เดินมาบอกผมว่าโรดเขาไม่ยอมนะเว้ยเขาจะปิดเขาจะปิดมึงผมก็เลยบอกว่าโยไปเอาเหล็กมาให้กูตัวหนึ่งแล้วมึงเดินไปบอกมันเลยว่ากูขอไขว้กับมันตัวตัว ทีนี้
และในขณะเดียวกันคือเอ็กซ์ก็อยู่บนซอย
เอสอยู่บนซอยแต่ก็มีคนบอกอย่างนี้แหละว่าว่าผมมาแล้วผมมาแล้วจังหวะเจ้าหน้าที่ก็เลยประกาศเรียกผมแล้วก็เดินมาเอาผมขึ้นซอยเหมือนเดิมผมก็ขึ้นไปซอยก็ไปเจอเอสเจอบางตายเจอเพื่อนๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับกำลังมา ครับ ก็จะบอกว่าเข้าเข้าไปขังรวมกันอยู่ในห้องเดียวกัน
ใช่ ผมผมจะอยู่ซอยโทษสูงเป็นซอยเล็กแล้วก็จะมีซอยใหญ่เป็นซอยผีวินัยแต่ว่าเป็นลูกกรงที่มันคุยกันได้มือจับกันได้อะไรกันได้อะ
ครับ
ก็ไปก็ happy เจอกันก็เออได้กลับมาอยู่ด้วยกันอยู่บนซอยก็อยู่กันปกติจนตอนหลังมันมีประเด็นเรื่องที่ไม่เข้าใจกับเอสเนี่ยแหละตั้งแต่ตอนเนี้ยแหละ
จะบอกว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้คือจะเล่าในมุมของโรจน์ผมต้องบอกก่อนนะว่าอย่าหยิบยกไปเชื่อมต่อหรือว่าอะไรคนเรานะมันมีมุมมองของใครและของมันห่วงเวลามันจะอยู่ของใครและของมันเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมเรามาฟังในมุมของโรจน์มั่งในเหตุการณ์ครั้งนั้นที่จะมีแผลไฟกันเกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ มีเรื่องโทรศัพท์ส่วนมากก็จะใช้ด้วยกันแต่ทีเนี้ยวันนั้นน่ะเอสใช้ใช่ไหมทีเนี้ยผมบอกว่าผมรอใช้อยู่นะทีเนี้ยเอสก็ไปให้อีกคนนึงใช้คือเด็กพื้นที่ใช้ผมก็รอรอจนเอสลุกขึ้นมาบอกว่าแบตหมดเพื่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาใช้ผมก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วทำไมทำไมเอสไม่เลือกผมทำไมถึงเลือกไอ้คนนั้นและเรื่องเนี้ยผมไม่ไม่เคยบอกเอสไม่เคยคุยกับเขาผมก็เห็นสายตาเอสแล้วก็เริ่มมองผมแล้วว่าทำไมผมก็เริ่มห่างกับเขาเริ่มไม่อะไรเริ่มแบบไม่ค่อยคุยกับเขาเพราะด้วยความที่น้อยใจของเราแหละเราก็ไม่ไม่ได้บอกจนผ่านมาอีกสักพักหนึ่งเจออีกเหตุการณ์หนึ่งผมย้ายไปเอสยืมสร้อยผมใส่ผมก็ให้เอสใส่แต่พอมีเหตุการณ์แรกนั้นปุ๊บพอเอสกับผมเริ่มห่างกันเอสมันก็แบบเหมือนกับมันไม่เข้าใจว่าเราไปทำอะไรผิดทำไมถึงไม่คุยกับมันอะไรเงี้ยมันก็เลยคิดอะไรของมันเราเราก็ไม่รู้นะ
เอ็ดก็ไม่ถามเราก็ไม่บอก
เอสก็ไม่ถาม เราก็ไม่บอกสุดท้ายเอสเนี่ยเอาสร้อยไปให้ไอเด็กคนนั้นใส่อีกซึ่งไอไอตรงนี้เรารับไม่ได้เลยว่าทำไมต้องหยามเราแบบนี้ผมก็เลยวันนั้นเขาเปิดขังมาพอผมเห็นไอ้นั่นใส่สร้อยผมผมก็นอนคิดมากทั้งคืนแล้วว่าพรุ่งนี้ผมจะไปคุยพอตอนเช้าเปิดขังมาปุ๊บผมก็เปิดไปผมก็ไปกระชากสร้อยกับไอ้คนที่ใส่ผมบอกไอ้สัตว์ถอดสร้อยกูออกมาเอสก็มาเดินมาจับมีอะไรมีอะไรมีอะไรบอกว่าเอสผมให้สร้อยแกใส่นะทำไมแกไปให้คนนี้ใส่ทำไมแกทำผมแบบนี้เอสบอกว่าก็ให้มันยืมใส่อะไรเอสมันก็บอกว่าอะไรของมันเนี่ยแหละ
ครับ
แล้วมันก็เอากลับมาแล้วก็ใส่ของมันปุ๊บแล้วเดี๋ยวบังก็มาห้ามบอกว่าใจเย็น
บางต่ายนะบางต่ายมาห้าม
ใช่ ใช่บอกว่ามีอะไรค่อยๆคุยกันเอสไม่คืนผมแล้วอ่ะผมเข้าใจผมรับได้แต่ถ้าเอสใส่ผมรับได้แต่ถ้าเกิดผมเห็นคนอื่นใส่ผมก็ไม่ยอม
อืมเราพูดเป็นอย่างนี้
ใช่
อันนี้นะคือเหตุการณ์ที่โรจน์เล่ามาเนี่ยซึ่งถ้าใครดู อี พี เอสเตฟานเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่ามีเหตุผลตรงนี้มาประกอบด้วยนะอันนี้คือในมุมของโรจน์เกิดจากความน้อยใจกับเพื่อนน่ะแค่นิดเดียวนะครับแต่คือเพื่อนไม่ได้บอกเพื่อนแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ ใช่
และเพื่อนอีกฝั่งก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าเพื่อนคนนี้น้อยใจอยู่นะกลับมีแผลมาสะสมเข้าไปอีก
ใช่ ใช่ ใช่
มาตอกย้ำเข้าไปอีกก็คือแผลสร้อยนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ ทีนี้ก็ต่างคนต่างอยู่แล้ว และทีเนี้ยเพื่อนผมอยู่ลพบุรีเขาอยู่ข้างล่างเขาก็มาฝากเด็กในบ้านเขาก็หาตู้ล็อกเกอร์ให้ผมอะไรให้ผมอย่างเงี้ยนี่พอผมลงไปปุ๊บผมก็ไปอยู่กับบ้านนี้ไปอยู่กับเด็กๆพวกนี้เพราะตอนนั้นเอ็ดก็ยังไม่ลงมาผมลงมากับบังบังก็จะอยู่บ้านบ้านกรุงเทพบ้านพวกโยผมก็จะอยู่บ้านนี้แต่มันอยู่ติดกันนั่นแหละอยู่ติดกันก็อยู่ผมก็อยู่ตามปกติก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่ลงมากลับมาขอนแก่นครั้งเนี่ยทุกอย่างไม่เหมือนเดิมคือผมลงซอยมาเข้าห้องวันแรกผู้ต้องขังเนี่ยแม่งมีเหล็กเกือบทุกคนเนี่ย
ครับ ครับ โอ้โห
นั่งฝนข้างๆเลยผมก็หลอนเลยเฮ้ยอะไรวะทำไมกลับมารอบนี้ทำไมมันมันเป็นอย่างนี้ ยังอยู่อยู่ลำบากแล้วเราคิดในใจมันต้องระวังตัวพกอาวุธตลอดไกลซอยอะนะไกลซอยก็แบ่งมันสองอันผมก็พกใส่กระเป๋าแล้วก็ฝึกแถวเพราะเราก็ระแวงกับทางนู้นด้วยกัน
ครับ ครับ โจทย์เก่าที่ก่อนหน้านี้ที่เราย้ายออกไป
ใช่ จนวันหนึ่งเขาก็เดินมาหาผม
โจทย์เก่าเราเนี่ยนะอ่าเดินมาหาเรา
ใช่ เดินมาหาผมผมก็บอกว่าเขาก็ถามว่าเป็นไงบ้างผมก็สบายดีก็เล่าให้เขาฟังนู่นนี่นั่นย้ายไปนู่นนี่มาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออต่อไปก็ต่างคนต่างอยู่จะได้ไม่ต้องมาระแวงกันผมบอกว่าได้จบกันไปก็ไม่มีอะไรแต่ถามว่าเขาก็จ้องอยู่อ่ะผมผมรู้ว่าเขาก็จ้องอยู่อ่ะเออถ้าเกิดเราเราพลาดอ่ะทีเนี้ยพอเอสลงมาพอเอสลงมาเอสก็อยู่กับกลุ่มเด็กในบ้านเก่าเขาบางต่ายก็ไปกินข้าวกับเอสก็ไปกินบางก็ไปกินแบบเดินไปหาเอสอ่ะอะไรเงี้ยผมก็จะอยู่นี้เพราะผมอ่ะไม่คุยกับเอสแล้วตอนนั้นคือเราไม่เข้าใจกันแล้วไม่เคยแบบว่าอาฆาตหรืออะไรเขาเลยนะต่างคนต่างอยู่แหละก็ไม่ได้อะไรก็เดินก็เจอหน้ากันก็ไม่ได้ทักทายกันอะไรกัน
ครับ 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 ก็คือไม่ทักเลย
ใช่ไม่ทักเลยก็คือแบบต่างคนต่างอยู่เลยมีวันนั้นน่ะวันที่แทงกันน่ะ
ครับ วันที่เกิดเรื่อง
ใช่
เหตุการณ์มันเกิดได้ไงฮะ
วันนั้นผมอยู่ในกองงานทีเนี้ยเด็กในบ้านเอสเนี่ยชื่อไอ้นนท์เนี่ย
ครับ
เดินมาหาผมแล้วก็นั่งผมนั่งอยู่เนี่ยนนท์มันก็คุกเข่าบอกว่าพี่พี่เอสมีเรื่องอยากคุยด้วยผมก็ถามนนท์เรื่องอะไรวะไอ้นนท์ก็บอกว่าพี่ผมไม่รู้เรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวนะพี่อืมไปเถอะผมก็ไล่มันไปแต่มีดเนี่ยผมพกไว้ตลอดอยู่เวลาอยู่แล้วตอนที่อยู่ที่นู่นผมเดินออกมาผมก็เดินไปหาเอสเอสก็ยืนอยู่ผมก็ถามเอสว่ามีอะไรเอสเอสก็ชักเหล็กออกมาเลยแทงผม
แทงปึ๊บ่
อาผมก็ปิดอย่างเงี้ยอ่าปิด
ก็คือปิดอย่างนี้ ปิดใช่ไหม
อ่าแล้วผมก็ชักมาผมก็แทงเข้าไป
อ่าเราก็แทงสวนมาปึ๊บ
ใช่ก็คนละทีแต่จังหวะนั้นน่ะเหล็กเอสหลุดมือแทงผมเข้าตรงนี้
อืม อืมอันนี้นะคือบาดแผลนะเห็นได้ชัดเลยนะอันนี้คือแผลที่โดนแทงถูกไหม
ใช่
อืมแต่คือที่เอสเล่านี่คือที่คอแต่จริงๆแล้วคือแผลเนี่ยคือโดนที่ไหล่
ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะอ่ะ
ใช่แล้วมันโดนกระดูกแล้วเหมือนเหล็กมันกระเด็นหล่นแต่ผมอ่ะแทงเข้าไปแล้วปุ๊บเอสมือเปล่าแล้วผมก็ถือมีดอยู่อันหนึ่งซึ่งไม่ใช่มีดเขาแบบที่เขากล่าวหานะ
ครับ อืม
เป็นมีดของผม
เอสเขาบอกว่าเอสโดนแทงเนี่ยคือเป็นมีดที่ตัวเองนำเข้ามานั่นก็คือมีดเอ่อรู้สึกว่าเป็นมีดเอ่อ
ไอ้หลังหยักอะไรของเขาอ่ะ
หลังหยักอะไรที่ที่ที่เขาบอกนะว่าที่ที่ที่ให้ญาติส่งพัสดุมาถูกไหม
ใช่
แต่โรจน์บอกว่าเหล็กอันนี้ที่ใช้คือใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
อืม
นี่คือแบบผมกล้ายืนยันเลยเพราะผมไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าเอสมีมีดตัวไหนอะไรยังไงไม่เคยรู้เรื่องแล้วก็ไม่เคยเอาไปซื้อให้เขาอะไรมาแลกกับผมอย่างที่เขากล่าวหาเลยมัน
ครับ อืม นี่บอกว่าเอาตัวขี่ม่วงเนี่ยมาแลกกับเด็กที่เก็บอาวุธเขาเอาไป
ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะ
ไม่เคยเลยไม่เคยเลย
อ่าแต่สิ่งที่เราเอาแทงเขาก็คืออาวุธเราคืออะไรฮะ
อาวุธของผมมีดเหมือนกันมีดธรรมดาเนี่ยมีดขนาดเนี้ยแล้วก็มีด้ามก็แทงไปปุ๊บพอเหล็กเขาหลุดมือผมก็ไปยืนบังเหล็กเขาเพื่อที่ไม่อยากให้เขามาเก็บเหล็กขึ้นมาแทงผมต่อ
ครับ ก็คือลักษณะว่าเหล็กเขาหล่นไปแล้วเนี่ยคือเอสก็อยู่ข้างหน้าเราแต่คือเห็นแล้วแล้วเอสมีเลือด
ใช่ ใช่เราเห็นแล้วใช่
ถูกไหมฮะปุ๊บแล้วเอสเหมือนจะจะจะวิ่งไปที่เหล็กอีกแต่คือเรากันเพื่อไม่ให้เอสวิ่งไปที่เหล็ก
ใช่ผมกันไว้แล้วผมก็ถือถือมีดกันไว้อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ยืนบังเหล็กไว้เพื่อไม่ให้เอสเข้ามาเอาเหล็กตอนนั้นน่ะผมมีมีดเอสมือเปล่าผมไม่มีเจตนาจะทำอะไรมันเลยผมก็พยายามแบบว่าการการมันก็เดินล่อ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 แต่มันก็ไม่ได้หันหน้า
คือใจหนึ่งเนี่ยเราเอสเนี่ยเข้ามาเลยคือคือคือเอาตรงเลยความที่เป็นเพื่อนรักมากันมาก่อนคู่คดีกันมาก่อนเนี่ยคือภาวนาอย่างเดียวอย่าให้เอสเดินมาอีกถ้ามาอีกคือเราก็ต้องแทง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
เราก็เลยอย่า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 
ใช่ใช่ผมก็
แล้วเอสเป็นไงฮะ
เอสก็ถอยถอยจนไปติดกำแพงประตูแดน
ในขณะที่เอสถอยแล้วเรายืนเฉย
ด้วยความโมโหผมก็แกล้งแทงออกไปไงแต่มันไม่โดนหรอกไม่ถึงหรอกเอสมันก็ถอยถอยแล้วก็ปัดปัดปัดอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้โดนมือไม่โดนอะไรผมก็แทงแบบว่าให้มันแบบถอยไปอ่ะถอยไป
อ่าให้รู้ว่าอย่าเข้ามาถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ผมก็พูดตลอดนะมึงแทงกูทำไมมึงแทงกูทำไมจนเอสก็ล้มลงก็คือนั่งปุ๊บคือเลือดมันออกเยอะแล้วแล้วผู้ผู้ช่วยเหลือก็มาตะโกนว่าเฮ้ยพอแล้วพอคำว่าพอแล้วอ่ะผมก็มีสติกลับมาพอเจ้าล้อก็พาเอสเข้าเข้าฝ่ายผมอ่ะก็เดินกลับมาที่บ้านเดินมาก็เจอน้องผมผมก็บอกว่าให้เอามีดไปทิ้งแกะด้ามออกแล้วน้องก็เลยทักว่าพี่เลือดไหลเลือดผมก็ไหลออกมานี่
ครับ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเรา
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ใช่ไม่รู้พอเราเห็นเลือดไหลปุ๊บบอกเออไม่เป็นไรแล้วก็บอกว่าให้ไปเอาไอ้กรรไกรตัดที่ได้มาให้ผมหน่อย
มีบาดแผล เพื่อที่จะ
เอาไปมอบแล้วเขาก็ประกาศเรียกชื่อผมผมก็ไปที่ฝ่ายเอสก็นั่งอยู่แล้วผมก็เข้าไปนั่งเจ้าที่จะตีผมเขาบอกว่าพวกมึงเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอมึงขัดผลประโยชน์อะไรกันมึงแทงกันทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมึงแทงเขามึงเอาอะไรแทงอันนี้แทงเหรอทำไมแผลมันใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ก็อันนี้แหละหัวหน้าผมเดินออกจากกองงานกองงานมาผมก็มีเนี่ยแหละมีเนี่ยอันเดียวแหละเขาก็ถามว่าแทงกันเรื่องอะไรผมบอกว่าผมไม่รู้หัวหน้าอยากรู้หัวหน้าถามเอสดูว่ามันแทงผมทำไมมันแทงผมเรื่องอะไรเพราะมันเป็นคนแทงผมก่อนหัวหน้าก็เลยถามเอสเอสก็ตอบว่าผมเนี่ยคิดไม่ดีกับเขา
ครับ ครับ แล้วพอหลังจากเจ้าหน้าที่ได้ฟังคำเอสปุ๊บ
เจ้าที่ก็เลยถามว่าแล้วมึงรู้ความคิดเขาได้ยังไงเจ้าที่ก็เลยไม่ตีผมไม่ตีใครเลยก็คือต่างคนต่างไปพอบอผมก็ไปพอบอไปเย็บแผลเอสก็ไปพอบอเย็บแต่แผลเอสใหญ่เย็บพอบอเสร็จก็ออกโรงพยาบาลนอก
ออกโรงพยาบาลนอกเลยนะสำหรับแผล
ใช่ ส่วนตัวผมก็เย็บเสร็จกลับมาใส่ตัวแล้วขึ้นซอย
ต้นสายปลายเหตุก็มีอยู่แค่เรื่องนิดเดียวเอง
ใช่
ความที่แค่ผิดใจกับสองสาเหตุ
ใช่
คือหนึ่งเรื่องใช้โทรศัพท์แล้วก็สองสร้อยผมให้เพื่อนใส่แต่ทำไมเพื่อนไปให้เด็กคนนั้นใส่อีก
ใช่มันก็เลยเป็นจุดเกิดกับสี่ข้อที่เขากล่าวหาผม
ข้อแรกเลยคือเขาบอกว่าโรจน์
เดินหัว
คือคำพูดเอสในในใน อี พี เขาอะเขาพูดเหมือนเราว่าผมเนี่ยมาเดินหัวกับเพื่อนซึ่งมองว่ามันไม่ใช่ความจริงอ่ะอันนี้คือโรจน์ออกมาแก้ในในในมุมนั้นถือว่าอันนี้คือเหตุผลที่ผมมองว่าเอสสเตฟานไม่เคยรู้แน่นอนว่าเพื่อนคนนี้น้อยใจเพื่อนอยู่นะครับนะถ้าเอสดูอยู่ก็อยากให้เพื่อนเอสเข้าใจตรงนี้ด้วยจะเชื่อไม่เชื่ออันนี้สุดจะแล้วแต่
ใช่ แล้วแต่แล้วแต่จะคิดเลย
นะอ่ะสองคือประเด็นอีก
ไปยุยง คนอื่นให้เกียรติเขา
อันนี้เป็นไงฮะอันนี้คือ
ไม่จริง
นะฮะ
ผมไม่เคยยุยงใครเลย
อ่าทีนี้สาม
สามก็เรื่องไอ้มีดหลังหยัก
โรจน์จะบอกว่าไม่เคยเห็นเลยไอ้มีดตัวนี้
ไม่เคยเห็นเลย ใช่
แล้วก็ไม่เป็นอย่างที่เอสบอกด้วยว่า
ใช่
เออมีเด็กเนี่ยวิ่งมาแลกตัวตัวฉี่ม่วงไป
ใช่ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
ถูกไหมมองว่าเราเนี่ยเหมือนแบบว่าพยายามเอาให้เด็กเนี่ยมาเอาอาวุธอันนี้ไป
ใช่ใช่
อันนั้นคือก็คือไม่ไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
อ่าแต่อันนี้มันไม่มีใครถูกและไม่มีใครผิดนะครับมันเป็นแค่ความคิดของเอสเตฟานนะตอนนั้นน่ะคือต้องบอกว่าเดาว่าอาจจะเป็นแบบนั้นอย่างที่เขาเล่าไปแต่เนี่ยนะโรจน์มาพูดในมุมของเขานี่คือว่าให้รู้ความจริงเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดแค่เรื่องเพื่อนน้อยใจเอง
ใช่ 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 นิดเดียว ใช่
นี่นะครับ
แล้วพอไม่คุยกันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะก็เลยมองทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวเขาเป็นเพราะผมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เป็นเพราะผมต้องไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ทำให้เขาอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา ผมขังซอยปุ๊บเอสก็ออกไปรักษาตัวผมมาขึ้นไปขังซอยได้ประมาณ สามสี่ วันบางก็ไปมีเรื่องตีกับคนชื่อไก่ปากดำแล้วบางก็เกมเข้าไปในฝ่ายเจ้าที่ก็ถามบางว่ามึงเก่งมากเลยว่าไอ้ตายมึงมึงแน่จริงมึงกล้าเดินเข้ามาตอนเนี้ยคนแม่งอยู่รองเป็นร้อยเลยเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไปมาดิเขาก็มัดตัวใส่เขาก็เดินเข้ามาเลย
ครับ อืม แล้วก็เดินเข้าไปจริง
เดินมาจริงๆแต่เจ้าหน้าที่ก็ห้ามเข้าไปปุ๊บเขาก็จะฮือเข้ามานะมันก็จะสู้นะมือเปล่าเลยนะเขาก็จะสู้นะจนบางก็มาขึ้นซอยแล้วก็ขอขึ้นซอยอยู่ในห้องเดียวกับผมด้วยก็มาขังอยู่ด้วยกันแล้วพอบางขึ้นแป๊บเดียวก็เหมือนกับบ้านกรุงเทพก็โดนปิดเลยแบบสี่ห้าคนเนี่ย
ครับ ครับ คือวันเดียวกันเลยไหม
วันเดียวก็
บ้านกรุงเทพเป็นไงบ้างครับ
เศร้าเลย <laughs> แบบว่าทำอะไรไม่ได้ลงไปช่วยอะไรไม่ได้ก็ก็เช็คข่าวดูว่าตายไหมโดนอะไรเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ คือภาพที่เราเห็นนี่คือเราต้องเช็คเลยว่าตายไหมเลยใช่ไหมคือเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ เยอะโดนแทงสาหัสแต่ผมไม่เห็นภาพตอนโดนปิดนะได้ได้ยินแต่เสียงเสียงฮือแบบโหข้างล่างอ่ะ
ครับ ครับ
ผมรู้แล้วเขาก็มีคนตะโกนบอกบนซอยว่าโดนปิดบ้านโดนปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีข่าวว่าออกพบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วบางต่ายเป็นไงฮะได้ยินรู้ข่าว
ก็ยืนยืนก็แบบทำอะไรกันไม่ได้ทั้งคู่อ่ะก็ยืนแบบเศร้าอ่ะก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรต่อเรื่องนี้
หลังจากเหตุการณ์นี้คือเหมือนเอ่อมีคนบอกว่าบางต่ายโดนปิดอันนี้โรดอยู่ในเหตุการณ์ไหมฮะ
ใช่ อยู่อยู่
คือเหตุการณ์มันเป็นยังไงวันนั้น
โดนปิดในอ่างน้ำบนอ่างน้ำคือเขาเป็นคนที่แบบว่าคิดมากมียอดอะไรเข้ามาเนี่ยคนข้างนอกฝากมาให้เขาตอนนั้นเขาอยู่บนซอยอยู่บนซอยด้วยกันและทีเนี้ยเหมือนกับว่าพอมาถึงปุ๊บเขาไม่ได้ตามที่คนข้างนอกบอกมาแกก็เลยแบบคาใจแกก็เลยเก็บไว้ในใจกันนี่แหละแล้วพอวันหนึ่งลงมาข้างล่างแล้วแกก็จะเป็นคนชอบเมาชอบกินเหล้าอยู่กับผมนี่แหละกินกินวันนั้นแกเมาแกเมาก็เดินมาแล้วแกก็ไปคนเดียวก่อนไปปุ๊บแกก็ไปมีเรื่องกับที่เขาเป็นพระอยู่เนี่ยเหมือนกับไปตบเขาเนี่ยแหละแกก็จะท้าคนนั้นน่ะให้มันแทงกับเขาแล้วทีเนี้ยเหมือนกับเขาคนนั้นก็ไม่เอาเขาก็เกรงใจบางไต่เหมือนกันบางไต่ก็เลยบอกว่าถ้าไม่เอาเดี๋ยวต่อให้ก่อนเลยสองรูเปิกเปิกแล้วก็โยนเหล็กให้เขาเขาไม่เอาไม่เอาปุ๊บเขาก็
ครับ ครับ ครับ
แยกย้ายกันบังก็เดินกลับเข้าห้องผมก็เดินไปเอาบังมากลับเข้าห้องก็มานอนอยู่ด้วยกันแต่ผมคิดแล้วแม่งไม่ดีแน่
เดาจากสถานการณ์แล้วไม่น่าจะจบแบบนี้แน่
ใช่ใช่แล้วบังก็เป็นคนที่แบบไม่คิดอะไรอ่ะกลับมาก็นอนแล้วก็เด็กก็ทำแผลให้แกก็นอนแบบว่า
ครับ อืม
ร้องเพลงฮึมฮัมของแก
ทั้งที่แทงตัวเองไปแล้วสองรูเนี่ยนะอืม
ใช่ตื่นเช้ามาผมก็อาบน้ำแล้วผมเรียบร้อยออกมาปุ๊บบังอ่ะไปอาบน้ำที่แดนอ่างน้ำสักพักหนึ่งได้ยินเสียงฮือแล้วปึ้มแบบว่าเด็กวิ่งมาบอกผมบอกพี่บังโดนแทงที่อ่างน้ำผมก็บอกเด็กว่ามึงไปเอาเขี้ยวมาให้กูพอเอาเหล็กมาปุ๊บผมก็ไปถึงกลางทางบังฝ่าวงล้อมออกมาแล้วพอไปคว้าเหล็กจากใครได้ก็ไม่รู้แกฝ่าวงล้อมออกมาแล้วทุกคนก็แหวกกระเจิงเลยนะบังก็เดินออกมาแบบ
แบบโดนแล้วตอนนั้นบังคือโดนแล้ว
โดนโดน ใช่เจ็ดแปดรูอ่ะ
เจ็ดแปดรูแล้วด้วย
เข้าคอเข้านี่เข้านี่แบบเต็มเลยก็กลับมาตรงบ้านบ้านที่เราอยู่กันผมก็มากับบังปุ๊บแจงเหล็กกันทีนี้ก็เอาเหล็กมาแจกแจกแจกก็ต้องเตรียมตัวแล้ว
ครับ
เตรียมตัวแล้วทีเนี้ยพื้นที่ตามมาจากแดนอ่างน้ำเลยเต็มเลยแต่โชคดีมีมีที่อยู่ขอนแก่นนะที่มีคนพื้นที่ที่ช่วยเหลือพวกผมนะมีแจ้มีออมสองคนเนี่ยที่จะเอาบ้านภาคกลางไล่เลยไล่บอกว่าเฮ้ยพวกมึงพอแล้วพอแล้วไปทำอะไรขนาดนี้เด็กมันก็เลยแบบถอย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 ออกไปผู้ผู้ใหญ่ขอนแก่นก็ไปคุยกันแจ้ก็ไปคุยเฮ้ยพอได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจบ
โอ้โห เพราะบอกว่าบางต่ายกับเราเนี่ยรอดมาได้ในงานนั้นคือต้องบอกว่าให้เครดิตคือแจ้กับออมเลย
ใช่
แล้วพอหลังจากที่เหตุการณ์ที่เราแทงกับเอสเตฟานเกิดขึ้นแล้วเนี่ยพอเราขึ้นมาขังซอยเนี่ยคือเรามาคิดทบทวนไหมในการที่เราทำลงมือกันลงไปเนี่ยมัน
คิดผมรู้สึก
มันร้ายแรงเกินไปหรือเปล่า
ใช่ผมรู้สึกนะสิ่งที่ผมคิดได้จริงๆเลยนะผมคิดว่าการที่เราเป็นเพื่อนกันนะถ้าผมจะผิดผมก็ผิดตรงที่ว่ามีอะไรไม่บอกกันจากเรื่องนิดๆหน่อยๆถ้าวันนั้นผมเลือกที่ตัดสินใจที่จะบอกเอสว่าแบบนี้ผมไม่โอเคนะผมว่าเรื่องแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นต่างคนต่างมีทิฐิคนนึงไม่ถามอีกคนนึงก็ไม่พูดจนกลายเป็นเรื่องที่มันบานปลายอะไรประมาณเนี้ยก็รู้สึกเสียใจนะสิ่งที่เกิดขึ้น
หลังจากแผนนี้เกิดมาแล้วส่วนเอสเตฟานก็อยู่ในส่วนของเอสเตฟาน
ใช่ใช่แล้วพอเขากลับมาเขาก็ย้ายไปนครย้ายไปใต้ส่วนผมก็พอย้ายไปสักพักผมก็ลงซอยลงซอยมาแล้วพอดีคดีผมที่ต่อคดีสารคามมายกฟ้องก็เลยไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับอะไรแล้วสักพักหนึ่งบางตายก็พ้นโทษออกไปผมก็อยู่อีกสักพักหนึ่งก็ย้ายไปเขาพริก
เพราะอะไรฮะย้ายเพราะอะไร
ขอย้ายเพราะเพราะว่ามันมีล็อกเขาพริกมาพอดีตอนนั้นแล้วเห็นบอกว่าเขาพริกมันน่าอยู่ตอนนั้นโทษผมเหลือหักลบแล้วเหลืออยู่ประมาณปีหน่อยๆก็เลยเราก็เลยลงชื่อไป
อืม
ก็จังหวะได้ไป
แล้วก็ไปอยู่ใช้ชีวิตปกติ
ปกติใช่
แล้วก็ได้รับอิสรภาพคุกมันจะสอนให้เราเรียนรู้แล้วก็สอนให้เราคิดได้จนสุดท้ายแล้วเราปล่อยเขี้ยวเล็บปล่อยลายของเราไปโดยที่แบบว่าอยู่แบบรอกลับบ้านดีกว่า
ใช่ ใช่ ใช่บางทีมันเหมือนกับเราใส่มงกุฎหนามอะเรายิ่งคนยอมรับเราเยอะเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แต่สุดท้ายเรามองหันหลังไปก็มีแต่น้ำตาของพ่อกับแม่ ที่เราเห็นเวลาเขามาเยี่ยมมันก็เลยรู้สึกว่าเออพอดีกว่ากลับบ้านดีกว่า
อืม โรจน์นะครับก็ผ่านมาทั้งหมด
เจ็ดเรือนจำ
ติดเนื้อเนื้อทั้งหมดกี่ปีครับ
สิบเอ็ดปีเต็มๆ
สิบเอ็ดปีเต็มๆเนี่ยสิ่งที่เราสูญเสียไปเลยเนี่ยมีอะไรบ้าง
สูญเสียตั้งแต่อนาคตเพื่อนฝูงแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างอ่ะที่เราผ่านมาด้วยความแบบว่าถ้าเราไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ยมันไม่มีอะไรดีเลยแต่ก่อนนะเจอกับพ่อแม่เพื่อนพ่อแม่น้องๆเนี่ยเขาไม่เคยไม่เคยยินดีว่าเด็กพวกนี้มารู้จักเราเขาจะถามเลยว่ารู้จักไอ้คนนี้ด้วยหรอเพราะเรามันเหมือนคนที่มันไม่ดีอ่ะแต่พอได้ออกมาสู่สังคมครั้งเนี้ยรู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่าทุกคนยอมรับและให้โอกาสเราก็รู้สึกก็ดีใจกับสังคมว่าเปิดรับให้เราได้ได้กลับมาใช้ชีวิตแล้วมาตั้งหลักได้อีกครั้งหนึ่งแค่เรากลับตัวเป็นคนดีได้อะไรได้สังคมให้โอกาสได้จริงๆ
สิบเอ็ดปีไม่ถามไม่ได้ครับแล้วก็ผ่านมาหมดเจ็ดเรือนจำด้วยขังซอยแล้วขังซอยเล่าปีเก้าเดือนขังมาแล้วยาวนานเคยเจอเรื่องผีไหม
เคยแต่เคยเจอตอนรอบแรกนะแต่ไม่ได้เจอกับตัวนะตอนนั้นตอนที่ครั้งแรกที่ติดนะเหมือนกับว่าทุกคนต้องเข้าเวรยามตอนอยู่บำบัดอ่ะแล้วมีคนใหม่เข้ามาผมตื่นมาเข้าเวรแล้วคนใหม่ที่เอาเกาะมาให้ผมเนี่ยบอกว่าพี่ตะเกียมีคนใส่ตวนเดินมาเดินผ่านแล้วก็มองมาทางห้องเราผมก็ถามว่ามันจะมีได้ยังไงมันดึกแล้วกลางคืนมันไม่มีหรอกนักโทษที่ไหนจะไปใส่ตวนเดินมาอย่างนี้บอกมันเห็นจริงๆเห็นจริงๆผมไม่โกหกหรอกอะไรประมาณเนี้ยผมก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเขาก็เล่าให้ฟังแค่เนี้ยแต่ว่าผมก็ระแวงเหมือนกันคืนนี้พอเข้าเวรเราก็ระแวงไอ้นี่มันเจ๊มันมีเหรอวะอะไรเงี้ยเราไม่เคยเจอไงส่วนมากที่ไปก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เจอไม่
สิ่งที่น้องเห็นนี่คือไม่ใช่คนแน่นอน
ใช่คนแน่นอน
เป็นผมก็จะมองตรงนะผมไม่เข้าเวรต่อหรอกมึงเข้าก่อนมึงเข้าต่อ บอกกูจ้างเข้าต่อเลยวะโธ่ และนี่ก็คือเรื่องราวของวิโรจน์เวียงรัตน์นะครับหรือว่าโรจน์นางลิ้นจี่ก็บอกว่าเพื่อนรักเพื่อนแค้นกับเอสเตฟานดีกว่าวันนี้นะครับทำให้เราและเอสเตฟานและน้องหลายๆคนได้หายข้องใจแล้วว่ามันมีต้นสายปลายเหตุสิ่งที่เอสคิดกับสิ่งที่โรจน์พูดแน่ชัดเลยคือมันขัดแย้งกันเพราะว่าคนสองคนนี้ไม่ได้พูดกันในวันที่เกิดเรื่องแต่ถามว่าเรามาคุยกันวันนี้มันก็ไม่สายถูกไหมฮะอย่างน้อยเราก็ได้พูดในความในใจ
ได้พูด
ให้เพื่อนได้ฟังเพื่อนจะคิดกับเรายังไงจะโกรธเราต่อไปไหมสุดแล้วแต่เพื่อนเอาละครับนะมันจะมี
ใช่
อี พี พิเศษไหมในการที่ผมจะทำให้โรจน์กับเอสเตฟานมานั่งอยู่ใน อี พี เดียวกันโดยการที่มาคุยแล้วก็มาเคลียร์ใจกันว่ามึงถูกหรือกูผิดหรือกูถูกหรือมึงคิดไปเองมานั่งช่องนี้แล้วต้องบอกว่าตอนนี้ก็อาชีพสุจริตเต็มตัว
ครับเต็มตัวร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่นะผมบอกว่าคนเราผิดพลาดก็แค่อดีตปัจจุบันแก้ไขกันได้ขอฝากข้อคิดให้กับน้องๆหน่อยฮะในการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะก็จะได้ไม่ต้องเข้าไปข้างใน
ก็อยากให้น้องๆหรือคนที่ดูใช้ชีวิตอย่างมีสติจะทำอะไรก็ขอให้คิดให้ดีก่อนทำคิดถึงคนข้างหลังให้มากๆเพราะว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วบางทีมันกลับมาแก้ไขไม่ได้อย่างที่คำเขาบอกมาว่าลูกผู้ชายต้องทำในสิ่งที่ชอบและรับผิดชอบในสิ่งที่ทำก็อยากให้ทุกคนใจเย็นๆและมีสติจะได้ไม่ต้องไปอยู่ในวังวนแบบที่พวกผมผ่านมาซึ่งมันไม่มีอะไรดีเลย
ต้องขอขอบคุณเอสดีกว่าขอบคุณเอสเตฟานที่ทำให้ผมได้มาเจอโรดคือถ้าไม่มีเอสเนี่ยโรดไม่ออกมาแน่นอน
ครับ ใช่ใช่ใช่
นี่นะแต่โรดออกมาพูดในมุมของเขาจริงๆแล้วโรดเขาไม่อยากจะยุ่งเรื่องพวกนี้เลยใช่ไหมอ่ะนะครับนะก็ฝากผลงานหน่อยติดต่อติดตามได้ที่ไหน
ใช่ใช่ครับ Facebook ภาษาอังกฤษนะครับเวียงรัตโรดแล้วก็ TikTok ก็แอดวิโรจน์เวียงรัตภาษาอังกฤษครับ
สองช่องทางการติดต่อของโรด
ครับ
อ่านะครับใครที่ชื่นชอบหรือใครที่อาจจะเคยเจอกันมานานมากแล้วไม่ได้เจอโรดเลยเพราะว่าโรดเนี่ยบอกว่าบอกตรงเลยว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยที่เราปักไว้ให้นะครับผมนะสำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะฝากบางทีเห็นขี้เหงื่อ
ใช่ครับ อ่า
ขี้เหงื่อมากเลยร้อนมากเลยนั่งนั่งคุยอยู่ต้องเช็ดต้องพักเช็ดก็บอกกระดาษชู่เป็นเข่งเลยนะเอาง่าย อี พี เนี้ยนี่นะก็คือ พี วาย for Men เห็นเหงื่อเยอะผมว่าคนเหงื่อเยอะลองเอาตัวนี้ไปใช้ดูครับผมเป็นครีมที่บอกว่าสกัดมาจากธรรมชาติล้วนๆไม่มีเคมีเจือปนใดๆทั้งสิ้นใช้แบบป้ายแบบยาสีฟันนิดเดียวนะแล้วก็ทาให้รอบนะแล้วก็ให้มันแห้งหน่อยมันมาทุกวันเห็นผลได้ชัดเจนเลยคือเรื่องกลิ่นตัวสามวันนี้เห็นได้ชัดไม่มีแน่นอนกลิ่นตัวแล้วหลังจากนั้นใช้ไปเรื่อยรักแร้เราจะขาวขึ้นสังเกตนะ
ครับ
ลูกกิ้งทั่วไปใช้เสื้อขาวเป็นไงสี
ใช่จะเหลืองใช่ใช่
เหลือง อันนี้ถ้าเหลืองให้มาเตะหน้าตากล้องตากล้องช่องได้เลย <laughs> ไม่ใช่นะอ่ะนะครับฝากไว้ด้วย พี วาย for Men เป็นของโค้กซีโร่เองนะครับผม
ครับครับ ครับครับ
ใครสนใจก็ทักที่เพจกันละครั้งหนึ่งถ้าดีนะบอกต่อด้วย
ครับ ครับผม
นะครับเพื่อนขอบคุณมากครับ <laughs> อ่ะสำหรับ อี พี นี้นะก็ต้องขอขอบคุณนะครับโรจน์มากเลยนะที่มาให้ทั้งข้อคิดนะครับอุทาหรณ์นะแล้วก็เรื่องที่ตัวเองผ่านมาได้มาเสนอให้ทางช่องเราและน้องๆ เอฟ ซี ได้ฟังนะก็ขอขอบคุณมากสำหรับผมก็ไม่มีมากพูดถึงโรจน์ก็ต้องนึกถึงเอสเตฟานนะครับคำว่าเพื่อนแน่นอนแหละแม้กระทั่งผมนะก็โดนเหมือนกันนะครับการที่เราไม่ได้คุยกันเนี่ยแค่เรื่องนิดเดียวเองการที่เราเราน้อยใจแค่ใครสักคนหนึ่งระหว่างสองคนเนี่ยเปิดใจพูดหรือว่าเดินเข้าหาหน่อยแต่เผอิญไปเจอคนที่ไม่ค่อยพูดแล้วก็ไม่ค่อยเข้าหาด้วย
ใช่
มันก็เกิดเรื่องบานปลายถึงขนาดว่าต้องแทงกันเพราะฉะนั้นเอาเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์ให้น้องๆได้ฟังว่าควรจะคุยกันก่อนก่อนที่จะลงไม้ลงมือและเรื่องเสียใจทุกอย่างเรื่องเข้าใจผิดทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นเหมือน อี พี นี้สำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับ อี พี นี้นะครับผมกับวิโรจน์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพี่
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ